สวัสดีครับ ผมเกียร์รถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ครับผมมีรถกระบะ4ประตูออโต้4วิวสภาพเก่าเก็บครับ มานำเสนอให้พี่ๆชมกันหนึ่งคัน คันนี้ครับเป็น ISUZU D-MAX 4 ประตู Highlander ครับ เครื่อง 3,000 ออโต้4วิวรถคันนี้เป็นรถบ้านเล่มพร้อม มือเดียวป้ายแดงภาษีปี 68 ครับ รถคันนี้เป็นปี 2003 เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันครับ ก่อนอื่นครับ คันนี้เป็นสีสันเทาเดิมโรงงานนะครับ สีสันโดยรวมสวยเงาฉ่ำรอบคัน แต่มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งาน แม็กเดิมโรงงานขอบ 16 ยางสภาพสวยทั้ง 4 เส้นบันไดข้างเดิมโรงงาน มือเปิดโครเมียม ไฟเลี้ยวข้างแก้มครับ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าไฟตัดหมอกสวยเดิมครับภาษีปี 68 เดือนตุลานะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถบ้านๆมือเดียวเลยครับ เจ้าของเก่าเป็นคุณครูนะครับ ค่อนข้างรักษารถมากๆ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันครับอย่างแรก รถคันนี้นะครับวิ่งมาประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูโครงสร้างกันก่อนอย่างแรกครับ ฝากระโปรง เดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์ฝาโปรงเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ผ้ากันความร้อนสวยตึง ไม่มีหย่อนไม่มีขาดครับ คานหน้าเดิมๆครับ รูกลมคมชัดครับน็อตแก้มขวา ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับครับ คานหน้าเดิมๆนะครับริ้วรอยการใช้งานแบบนี้คือเดิมโรงงาน ไม่เคยทำสีจะต้องมีริ้วรอยคิ้วยางตัวนี้มากระทบกับคานหน้านะครับ อันนี้คือเดิมๆเลย เพจเดิมโรงงานหมุดดำครับ หมุดสั้นนะครับรูกลมคมชัด แบตเตอรี่ค่อนข้างใหม่นะครับ ตาใสๆเลยน็อตแก้มซ้ายไม่มีรอยขันนะครับ ABS มีมาให้เราเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องกันบ้างนะครับ ชิ้นส่วนพลาสติกเงางามครับ สภาพเครื่องค่อนข้าง แห้งมากๆนะครับ ท่อแคสเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ฝาครอบเครื่องสวยๆเลยครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อยนะครับ ผ้ากันความร้อนหลังเครื่อง สวยตึงครับ ไม่มีหย่อนไม่มีฉีกนะครับ แน่นๆเลยนะครับ วิ่งมา 200,000 ต้นๆ หน้าเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับ คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ จะมีแอร์แบ็คคู่หน้าด้วยนะครับผม ข้างเครื่องฝั่งนี้ครับ แห้งๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับผม สีสันฝั่งนี้ครับ สวยเงาฉ่ำนะครับ จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ กันสาดใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มือเปิดโครเมียมบันไดข้างเดิมโรงงาน เดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับ ภายในถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูแผงประตูกันก่อนครับ แผงประตูสวยเดิมครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก กระจกไฟฟ้าสีบานซอกเซิร์กประตูสวยนอนน็อตเดิมไม่มีรอยขันนะครับ รถโครงสร้างเดิม เม็ดอาร์คอยู่ครบครับ คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัยเดิมโรงงาน ตัวนี้เป็นตัว 4 wheel นะครับเกียร์ออโต้ช่วงแอร์สวยครับ ไม่มีแตกไม่มีหักสภาพเบาะครับ สวยนะครับ มีการทำการหุ้มเบาะเข้ารูป สีดำไหม้แล้วเรียบร้อยทั้งหน้าและหลังนะครับ หลังคาสวยขาวสะอาดนะครับ พื้นพรมเป็นพรมกระดุมรอบคันเลยนะครับคันนี้ผมเกริ่นก่อนเลยนะครับ ราคา 200,000 ต้นๆครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ หาซื้อใช้งานอยู่วิ่งเข้าไร่เข้าสวนเข้าป่านะครับ คันนี้ผมขออนุญาตแนะนำครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับ เบาะหลังครับ สวยเช่นกันนะครับ แผงประตูสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก สภาพเบาะครับ สวยครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ภายในถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับ เป็นรถบ้านเล่มพร้อมมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารพร้อมโอน ภาษีปี 68 นะครับ ประมาณนี้ครับ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับ ไม่เคยเจาะกระบะ ไม่เคยใส่คอกใส่ตู้นะครับ คันนี้คัสซีสวยนะครับ แห้งๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้ายสวยเดิมครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ที่สำคัญคันนี้ยางอะไหล่นะครับ ยังไม่เคยเอาลงมาใช้เลยนะครับ เส้นยางนะครับ ยังอยู่เลย สวยมากๆคันนี้ มือเปิดโครเมียมนะครับคันนี้เป็นตัว 4 wheel เดิมโรงงานนะครับ เครื่อง 3,000 DI Turbo นะครับ ที่สำคัญคันนี้สีสันนะครับ ค่อนข้างเดิมนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยทำสีเลยนะครับ ABS Airbag นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูฝาท้ายกันบ้าง แม็กไลเนอร์สวยครับ ริ้วรอยการใช้งานถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ รถโครงสร้างเดิมนะครับ หมุด 2 ตัวนี้ยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม ฝั่งซ้ายก็ยังอยู่เช่นกันนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่หมุดยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ประมาณนี้นะครับผม ซอกเซิร์กกระบะสวยเลยนะครับ พร้อมใช้งาน ไฟเบรกรุ่นที่ 3 ครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ สีสันฝั่งนี้ครับ สวยเลยนะครับ บางๆ จะมีรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะ แม็กยางสวยครับ คัสซีแห้งๆนะครับ สีสันฝั่งนี้ครับ สวยเงาฉ่ำเดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งนี้กันบ้างนะครับ แผงประตูสวยครับ ไม่มีแตกไม่มีหักซอกเซิร์กประตูสวยรถโครงสร้างเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ สภาพเบาะฝั่งนี้ครับ สวยเช่นกันนะครับ ตึงๆ ไม่มีหย่อนไม่มีขาดครับ พื้นพรมกระดุม ใส่มาให้เราเรียบร้อยนะครับ รอบคัน อันนี้เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะครับ ช่วงล่างถือว่าค่อนข้างแน่นนะครับ อยากให้พี่ๆมาลองชมตัวจริงกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้าง ฝั่งคนขับครับแผงประตูสวยกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับคอนโซลสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้4 wheel นะครับสวิตช์แอร์เดิมนะครับจอวิทยุใส่มาให้เราเรียบร้อย เกียร์4 wheel นะครับเดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันครับ คันนี้นะครับเลขไมล์210,000 กว่าโลนะครับคันนี้สภาพเก่าเก็บจริงๆนะครับซอกเซิร์กแก้ม ไม่มีรอยขันซอกเซิร์กประตูเดิมโรงงานนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนี่ครับไม่เคยดึงออกมาเลยนะฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ นิ่งๆนิ่มๆครับ สภาพเบาะสวยครับฝั่งคนขับ ปีกเบาะไม่มีฉีกไม่มีขานะครับ พื้นพรมสวยกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ ตอนนี้แอร์ เย็นฉ่ำมากๆเลยนะครับ ลมแรงนะครับผม มีปรับระดับไฟหน้าได้นะครับ แอร์เตอร์ติดปกติครับผม ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกัน เครื่องค่อนข้างสมบูรณ์มากๆครับคันนี้ เครื่องเดินนิ่งเรียบเงียบนะครับไอถือว่าค่อนข้างน้อยแทบไม่มี นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลเครื่องกันบ้างนะครับผม ภายในถือว่าค่อนข้างสวยนะครับไม่ค่อยช้ำนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลเครื่องกันครับ อันนี้เบิ้ลไป 3,000 รอบเลยนะครับ เสียงเครื่องยังหวานยังเพราะอยู่เลย คันนี้นะครับเป็น ISUZU D-MAX 4 ประตู Highlander นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 Auto 4 Wheel นะครับ รถคันนี้เป็นปี 03 รถบ้าน เล่มพร้อมมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพผมใช้คำว่า เก่าเก็บเลยนะครับ ภาษีปี 68 เดือนตุลายังไม่ขาดนะครับ รถสีสันสวยเดิมนะครับ จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งาน แม็กยางสวยบันไดข้างเดิมโรงงานรถไม่เคยแต่ง ไม่เคยโหลดจัดทรงรถคันนี้วิ่งมา 200,000 ต้นๆเองนะครับ เจ้าของเก่าเป็นคุณครูนะครับ เป็นผู้หญิงนะ ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ สภาพเก่าเก็บจริงๆ ก็เอาละครับ คันนี้ครับ ผมขาย 215,000 บาทครับ พี่ๆ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจโทร 0817711685 ครับ หรือเบอร์ 0622382519 นะครับผม รถคันนี้อยู่ปทุมธานีคลองห้าคลองหลวง พี่ๆท่านใดอยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับ search คำว่าอบตคลองห้าคลองหลวงได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านผมอยู่ข้างอบตคลองห้าครับ สถานที่ที่ผมมาถ่ายทำนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลคลองหลวงไม่เกิน 500 เมตรนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถนะครับ ก็ทางเรามีบริการวิดีโอคอลดูรถนะครับ ส่งรถถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สงสัยตรงไหนโทรมาสอบถามโทรมาคุยรายละเอียดกันได้ครับ โอเคครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ